มาคุยกันเรื่องใน พระคัมภีร์ที่เรารู้จักกันตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเป็นคริสเตียน ส่วนใหญ่พี่เลี้ยงก็จะบอกเราว่าให้เปิดแมทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ดสิใช่ไหมคะจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายนะคะว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนเรานั้นที่พระเจ้าบอกให้เราขอนะคะขอเคาะหานะคะมีอะไรบ้างนะคะที่เราต้องเรียนรู้กันค่ะ ในเรื่องของสิ่งที่ <coughs> คำสอนนี้นะคะจะเป็นเรื่องของพระเจ้าช่วยผู้ที่อดทนรอคอยนะคะที่เราจะรอคอยคำตอบของพระเจ้าได้ และก็แสวงหาการดำเนินชีวิตตามคำเทศนาบนภูเขาในมัทธิวบทที่ห้านะคะ เอ่อข้อเจ็ดนะคะภายใต้บริบทของความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ยึดถือคุณค่าความคิดความเชื่อที่แตกต่างจากเราและทำให้เรามีปัญหา นะคะบทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบก็เป็นความท้าทายของสาวกเมื่อถูกทดลองให้วิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นใช่ไหมคะบทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อห้าก็ถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ตัวเราเอง ส่วนบทที่เจ็ดข้อหกบอกว่าเป็นสิ่งที่ขัดขวางการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า บทที่หกข้อสามสิบสามเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจและสุดกำลังความคิดของเราแม้ว่าเราต้องถูกทดลองก็ตามนะคะ ฉะนั้น <coughs> มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามนั้น จะเป็นเรื่องของการแสวงหาพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าและก็ความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ มัทธิวบทที่ยี่สิบสองนะคะข้อสามสิบเจ็ดถึงข้อสามสิบแปด พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านสุดจิตของท่านและด้วยสุดความคิดของท่าน นั่นแหละเป็นพระบัญญัติสำคัญอันดับแรกนะคะพระบัญญัติของพระเจ้านั้นนะคะสองข้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะพระมหา พระมหาบัญญัตินะคะก็คือพระบัญญัติของพระองค์ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ commitment com เอ่อไม่ใช่นะคะไม่ใช่ commitment โทษที commandment นะคะก็คือเป็นคำสั่งของพระเจ้านั่นเองนะคะว่า ว่าเรานั้นนะต้องนะคะรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิด นั่นเป็นข้อพระบัญญัติของพระเจ้าข้อแรกเลย ฉะนั้นพระเยซูนะคะสอนเราเรื่องนี้เพื่อให้เราต้องแสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้า เพื่อเราจะมีท่าทีตอบสนองอย่างถูกต้อง และแก้ปัญหาความขัดแย้งในความสัมพันธ์ กับคนอื่นที่เป็นอุปสรรคในการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและก็ความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน เราได้เรียนมาหลายบทนะคะพี่น้อง <coughs> ตั้งแต่สอนมาก็หลายอาทิตย์แล้ว ไม่ทราบว่าพี่น้องคนไหนได้เอาไปเอาไปใช้แล้วก็นะคะในสิ่งที่สอนและทำให้เรานั้น ได้รับ การหนุนใจจากพระเจ้าได้รับการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ มีไหมคะ เอาคำสอนอาจารย์เกตไปที่อาจารย์เกตเพิ่งจะสอนเมื่อคืนพอเกิดเจอปัญหาและทำให้เราได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องมีไหมคะ
แบมค่ะอาจารย์ แบมมีอะนะ
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอาจารย์อะนะ ก็ คำสอนนี่ก็ บางครั้งก็ตรงกับชีวิตที่เราเกิดเกิดเหตุการณ์มาแล้วพอไปถึงวันอาทิตย์ปุ๊บอาจารย์สอนพอดีทำให้เราเข้าใจ เอ่อ เอ่อคนรอบข้างหรือว่าบนโลกใบนี้ได้ชัดเจนมากเลยค่ะแล้วก็ทำให้เราอ่ะ ไม่ทำผิดที่พระบัญญัติของพระเจ้าอ่ะนะ คือทำไงก็ได้ให้เราบริสุทธิ์มากที่สุดหนูก็เลยขอขอบคุณพระเจ้าอ่ะนะ ขอบคุณอาจารย์เกตนะคะเพราะเวลาเราเจอพออาจารย์สอนปุ๊บ พระเจ้าตัดมาหาอาจารย์ทันทีเลยให้เราเข้าใจมากขึ้นแบบเจอบ่อยอะค่ะ
ค่ะเอเมนนะคะขอบคุณค่ะค่ะก็เอาไปใช้นะคะให้ถูกต้องตามหลักการของพระเจ้าเพื่อเรานั้นน่ะ จะได้นะคะไม่ทำผิดพลาดอีกนะคะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างถ้าเราแก้ปัญหาในทางของชาวโลกเราอาจจะผิดพลาดได้แต่ถ้าเราแก้ปัญหาในทางของพระเจ้าเราก็จะทำให้เรานะคะสามารถที่จะนะคะเติบโตฝ่ายวิญญาณอีกขั้นหนึ่งนะคะ ฉะนั้นเรามักจะคุ้นเคยกับพระคำข้อนี้ใช่ไหมคะในเรื่องของการอธิษฐาน เพื่อขอหาแล้วก็เคาะสิ่งต่างๆที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการเงินการงานนะคะหรือว่าพันธกิจ แต่นะคะคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูคริสต์นั้นน่ะ พระองค์ได้สอนเราเรื่องของการเอาชนะปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนอื่น ที่ขัดขวางการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าในการใช้ชีวิตของเรา เราจำเป็นต้องอธิษฐานนะคะเพื่อขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าให้เรามีความอดทนและมั่นใจในพระเจ้าพระบิดาในสวรรค์ของเรา ฉะนั้นมัทธิวบทที่เจ็ด นะคะข้อเจ็ดถึงข้อสิบสองจะเป็นการอธิษฐาน นะถือเป็นสิทธิพิเศษที่อัศจรรย์ ที่พระเจ้าผู้สูงสุดเป็นผู้รับฟังคำอธิษฐานของเรา แต่ส่วนมากนะคะพี่น้องบางครั้งเราก็ละเลยที่จะใช้สิทธินี้ สิทธิพิเศษนี้ในการขอความช่วยเหลือ จากพระเจ้าทำให้เราดิ้นรนและก็ท้อแท้ ในการแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้า มัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ดถึงข้อสิบสองบอกว่า จงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ดังนั้นจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่พวกท่านต้องการให้พวกเขาปฏิบัติต่อท่าน เพราะนี่คือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ ค่ะ ขอหาเคาะนะคะพบเปิดให้นะคะ ทุกคนที่ขอก็จะได้ ฉะนั้นเราต้องวางใจนะคะถ้าเราถ้าเราต้องไม่วางใจในกำลังของเราเองแต่เราต้องวางใจในกำลังของพระเจ้า เราจะแสวงหาพระคุณของพระเจ้านะคะอย่างไม่ลดละค่ะพี่น้อง การสำแดงความรักนะคะอย่างสุดใจต่อพระเยซูคริสต์ จำเป็นต้องอธิษฐาน เรานะคะพระเจ้านะคะให้เรา มีคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ยมีไว้เพื่อให้เราสามัคคีธรรมกับพระองค์ เพื่อเราจะเรียนรู้ นะคะพระวจนะของพระเจ้า และนิเวศแห่งการอธิษฐานก็อยู่ที่คริสตจักร และตัวเราก็เป็นพระวิหารของพระองค์ในการที่เราจะอธิษฐาน ฉะนั้นตัวเราเองต้องเป็นนักอธิษฐานที่จะมีความสนิทสนมกับพระเจ้านะคะเพื่อที่จะขอบางสิ่งบางอย่างที่จะให้พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ประทานนะคะ ในสิ่งที่เราปรารถนาได้ ฉะนั้นการอธิษฐานขอหาและก็เคาะอย่างต่อเนื่อง เพราะเราต้องการการทะลุทะลวงในหัวใจของเราที่จะรักพระเจ้ามากกว่าทุกสิ่ง เรารักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจไม่ได้เพราะเราพึ่งพากำลัง ที่จำกัดของเราเอง เราไม่ได้ขอหาเคาะ พลังจากพระเจ้าที่ช่วยเหลือเราให้รักพระองค์อย่างสุดใจ ฉะนั้นเราจึงต้องขอหาแล้วก็เคาะเพื่อให้เรานั้นรักพระเจ้าได้อย่างสุดใจ หนึ่งนะคะเขาบอกว่าจงขอขออะไร ขอการแทรกแซงอย่างอัศจรรย์จากพระเจ้า ที่จะแตะหัวใจของเรา และ คนที่มีปัญหาความสัมพันธ์กับเราเพื่อเราจะไม่มีสิ่งนี้ขัดขวางการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และการรักพระเจ้าอย่างสุดใจ นะคะขอการแทรกแซงอย่างอัศจรรย์พี่น้อง ขอพระเจ้าไปแตะหัวใจของเรา นะคะให้เราที่จะรักเขาได้ขอพระเจ้าจะแตะหัวใจของคนที่เขามาทำให้เรามีปัญหาเพื่อเขาจะกลับใจและเปลี่ยนวิถีทางเปลี่ยนความคิดของเขาได้ เราจึงต้องขอแล้วก็หาแล้วก็เคาะ สองจงหาสติปัญญา จากพระเจ้า ในการดำเนินชีวิตตามมหาพรแปดประการ สติปัญญาจากการอ่านพระคัมภีร์ สติปัญญาจากการฟังคำสอน จากคำแนะนำที่ดีของคนอื่น จากพระวิญญาณรวมถึงสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับคนอื่นด้วย นะคะเรา โลกใบนี้นะคะพี่น้องมันจะมีคนอยู่สองประเภท คนหนึ่งจะเป็นคนที่รักเรามากอยากสนับสนุนอยากให้เราประสบความสำเร็จ กับอีกคนหนึ่งนะคะจะเป็นผู้ที่มาขัดขวาง นะคะทุกประเภท ที่ไม่อยากให้เราประสบความสำเร็จ ไม่พอใจในสิ่งที่เรามีมากกว่าเขา ฉะนั้นคนเนี่ย ต่างประเภทกันต่างความคิดกัน มนุษย์ทุกคนจึงมีนะคะ <coughs> คนประเภทเหล่านี้อยู่ข้างกายเสมอ บางคนมีมากบางคนมีน้อย อยู่ที่นะคะ ความสำคัญของแต่ละคน บางคนนะคะ ก็จะพบแต่เพื่อนที่ดี บางคนคบเพื่อนก็เจอแต่เพื่อนที่จะมาทำไมคะ คิดเอารัดเอาเปรียบ ฉันจงเคาะเพื่อเราจะเอาชนะอุปสรรค ประตูที่ปิดอยู่นะคะที่ขัดขวางการเติบโตของเรา และการคืนดีกับคนอื่น ในชีวิตเรานั้นน่ะนะคะ มีประตูของอุปสรรคที่ยังปิดอยู่ เราไม่มีกุญแจที่จะเปิด ทำให้ชีวิตของเราไม่สามารถทะลุผ่านประตูนั้นไปได้ เราจึงไม่สามารถเข้าไปสู่ฤดูกาลใหม่ของชีวิตในพระเจ้า เราจึงต้องเคาะประตูจนกว่าพระเจ้าจะเปิด บางคนมีปัญหากับสามีหลาย ปีผ่านไปนะพี่น้อง ไม่จบไม่สิ้นกัน นะคะข้าพเจ้าก็เห็น นะพี่น้องเมื่อไม่นานนี้ก็มีมาปรึกษานะคะปัญหาครอบครัวปัญหา สามีภรรยาทะเลาะ มีความขัดแย้งกันไม่สามารถทะลุทะลวงได้ ไม่สามารถที่จะ เปิดประตูเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ของพระเจ้าได้ ประตูมันยังปิดอยู่ เพราะเราไม่มีกุญแจที่จะไขมัน พระเจ้าอยากให้เราเข้าแสวงหาพระเจ้าเพื่อจะขอรับกุญแจนั้นนะ เพื่อจะเปิดนะคะ ประตูที่มันปิดอยู่ ประตูหัวใจพี่น้อง ให้มันทะลุผ่าน นะคะเพื่อเราจะได้เข้าไปสู่ฤดูกาลใหม่ของพระเจ้า เราจึงต้องเคาะประตูจนกว่าพระเจ้าจะเปิด นั้นความสัมพันธ์ที่สนิท ของสาวกกับพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อห้าบอกว่า คำว่าเข้าสนิท นะคะก็คือการสนทนากับพระเจ้า ภาพของการติดสนิทกับพระเจ้าเป็นกุญแจของการ ทะลุทะลวง เพราะเราอ่อนแอในฝ่ายวิญญาณเราจึงอธิษฐานอดทนเพื่อขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า เราจะรักษาการสนทนาของเรากับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ จนเราเกิดผลฝ่ายวิญญาณ ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อห้าบอกว่าเราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผล เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย คนนั้นจะเกิดผลมากด้วย ถ้าแยกออกจากพระเจ้าแล้วเราก็ทำสิ่งใดไม่ได้เลยพี่น้อง นะคะภาพฝ่ายวิญญาณของเรานะคะบางคนนะคะพี่น้องเป็นคนที่ยากจนฝ่ายวิญญาณ ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสามเราได้เรียนตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะ หมายถึงเราเองไม่มีความสามารถหรือกำลังตามธรรมชาติ ที่จะดำเนินชีวิตตามคุณค่าแห่งแผ่นดินของพระเจ้า หรือแก้ปัญหาความสัมพันธ์กับเราคนกับคนอื่น เราจึงต้องอธิษฐานขอหาและก็เคาะ แล้วเราจะได้รับ มัทธิวบทที่ห้าข้อสามนั้นน่ะคือคนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาแล้ว <coughs> คำอธิษฐานเนี่ยเกดก็อธิษฐานประจำ ขอพระเจ้าประจำ นะคะเรื่องความสัมพันธ์โดยเฉพาะการเป็นผู้นำต้องมีความสัมพันธ์กับสมาชิกบางครั้งเราก็ถูกซาตานนะคะไม่ใช่พี่น้องของเราเอง นะคะพวกผีร้ายวิญญาณชั่วซาตานต่างๆวิญญาณต่างๆที่พยายามจะทำให้คนของพระเจ้านั้นทะเลาะเบาะแว้งกัน เราจึงต้องสู้ด้วย พระวิญญาณของพระเจ้า สู้ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์เราสู้ด้วยกำลังของเราเองไม่ได้เลย เพราะว่าในแต่ละวัน ซาตานมีหน้าที่ในการที่จะทำให้คริสเตียนนั้นทะเลาะแล้วก็แตกแยกกัน พระเจ้าจึงอยากจะให้เรานั้นเข้าแสวงหาพระองค์มากขึ้น เพื่อสิ่งเหล่านี้จะเกิดการทะลุทะลวง เราไม่สามารถจะเอาชนะซาตานได้ด้วยกำลังของเราเอง นะคะหลายครั้งอาจารย์ก็ตกเป็นเหยื่อของมันนะคะ ฉะนั้นถึงอยากได้เอาเรื่องนี้มาสอน อยากให้พี่น้องได้เกิดการทะลุทะลวงด้วย เราเรียนไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกัน เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของครอบครัวลูกกับพ่อลูกกับแม่ นะคะเพื่อนสังคม นะคะรวมถึง ครอบครัวนะคะ สามีภรรยาแล้วก็รวมถึง คุณแม่ของสามีคุณแม่ของภรรยานะคะ ที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน พี่น้องในคริสตจักรพี่น้องที่คนที่ทำงาน หลายที่นะคะพี่น้องหลายกลุ่มมาก ที่สามารถใช้พระวจนะของพระเจ้าแล้วก็การแสวงหาพระองค์ในการแก้ไขปัญหาได้ทุกที่ ความเชื่อก็คือการไม่ คือการไม่ยอมถูกปฏิเสธแต่คนที่ยอมรับการปฏิเสธคือคนที่ไม่มีความเชื่อ ฟังให้ดีนะคะ ความเชื่อคือการไม่ยอมถูกปฏิเสธ แต่คนที่ยอมรับการปฏิเสธคือคนที่ไม่มีความเชื่อ คนที่อธิษฐานขอสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า จนเขาได้รับสิ่งนั้น คือคนที่แสวงหาจนกว่าจะพบ คนที่ไม่เลิกเคาะก็จะเห็นประตูเปิดออก และอุปสรรคของชีวิตก็จะถูกเอาออกไป นี่คือคนที่มีความเชื่อ ยกตัวอย่างนะคะ แม้เราจะสร้างคริสตจักรให้สำเร็จ แม้จะมีปัญหาอุปสรรคมากมาย เราจะไม่ล้มเลิก เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะสร้างคริสตจักรของพระเจ้าให้สำเร็จ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น เราจะไม่เลิกลา นี่คือสิ่งที่เราจะต้องขอพระเจ้าตลอดเวลา ขอพระเจ้าจะทำลายอำนาจมืด ทะลุทะลวง ให้อุปสรรคต่างๆนั้นมันผ่านพ้นไปได้ โดยการที่เราจะสามารถยืนอยู่ที่นี่ และทำงานของพระองค์ให้สำเร็จจนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา เมื่อเรารับงานของพระเจ้าแล้วเราจะไม่ทิ้ง เราจะไม่เลิกลาอย่างง่ายๆ เราจะไม่ล้มเลิก ถึงแม้จะมีความย่อท้อ ความยากลำบากเข้ามา แต่เรามั่นใจว่าพระองค์นั้นทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ <coughs> นะคะ ฉะนั้นบางคนสอนละว่าเราได้รับพระคุณของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อในพระองค์เสร็จสิ้นแล้วไม่จำเป็นต้องขอขอพระคุณเพิ่มอีก แต่ความจริงไม่มีใครสอนเรื่องพระคุณมากเท่ากับพระเยซู และพระองค์ก็สอนให้เราแสวงหาพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากขึ้นด้วย พระคุณของการฟื้นฟู พระคุณของการสำแดง พระคุณของฤทธิเดช พระคุณในการอัศจรรย์ พระคุณในเรื่องการเงิน พระคุณในเรื่องสุขภาพ พระคุณในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นพระคุณของพระเจ้านั้นน่ะคือฤทธิเดช คือการอัศจรรย์ ทุกเรื่องค่ะเราสามารถขอพระเจ้าได้ ในยากอบบทที่สี่ข้อหกนะคะบอกว่า แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้นะคะ คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ พระเจ้าบอกว่าคนที่ถ่อมใจนะคะ เสมอจะได้รับพระคุณของพระเจ้า ในพระธรรมฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบหกบอกว่า ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ ให้เรามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้าหาญ นะคะเพราะว่าเมื่อเราเข้าพบพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน เราจะได้รับพระพรรับความเมตตาเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ เราจะพบพระคุณ ที่เมื่อยามที่เราต้องการพระคุณจะมา ช่วยเหลือเราเสมอ ฉะนั้นนะคะพี่น้องพระเจ้าไม่ได้ให้เราอธิษฐานขอแต่เรื่องความจำเป็นส่วนตัว ประจำวันนะคะ เพราะเรื่องเหล่านั้นพระองค์ก็ทรงทราบอยู่แล้วแต่พระเจ้าพระบิดาให้เราอธิษฐานเพื่อเราจะนำ เข้าในความสัมพันธ์กับพระองค์ที่ลึกกว่าเดิม และทำให้เราขอบพระคุณพระองค์ได้อย่างยิ่งใหญ่ ทำให้เราถ่อมตัวลงและก็รักพระองค์มากขึ้น แม้ว่าพระองค์จะทรงทราบแต่พระองค์ต้องการความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า เมื่อเราแสวงหา เราก็จะพบ พระเจ้าจึงอยากให้เรานะคะที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าทุกวัน และเฝ้ารอคอย สิ่งที่พระเจ้าจะบอกเรา ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เหมือนชาวอิสราเอลต้องกินมานาทุกเช้าต้องออกไปเก็บมานา เพื่อเขานั้นน่ะนะคะ เขาจะได้ ขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ เพราะว่าถ้าเขาไม่ออกไปเก็บเขาก็จะไม่มีอาหารในการรับประทาน อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะพี่น้อง ถ้าไม่มีมานาเลี้ยงดูเขาไม่มีอาหารการกินเลย ฉะนั้นการแสวงหาพระเจ้าด้วยความอดทนนะคะในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ดถึงข้อแปดอย่างที่เราอ่านไปแล้วนะคะ มารซาตานเนี่ยนะคะพี่น้องมันก็พยายามที่จะวางหลุมพรางกับคริสเตียนนะคะ เมื่อไหร่ที่เราท้อแท้สิ้นหวังไม่มีอะไรเหลือในชีวิต เราก็จะไม่ขอบพระคุณพระเจ้า เราจะโกรธและเราก็ไม่พอใจ เราจะห่างเหินจากพระเจ้าเราก็จะคิดว่าทำไมพระเจ้าไม่ช่วยเราหรือว่าพระเจ้าไม่มีจริง นี่คือสิ่งที่มารซาตานต้องการให้คริสเตียนพูด ต้องการให้คริสเตียนเนี่ยคิดแบบนี้อยู่เสมอ ทำไม ใช่ฉันเมื่อมารนะจะควบคุมความคิดของเรา เพื่อมารจะมาควบคุมความคิดของเราได้และนำเราไปสู่ความพินาศ เช่นยูดาสอิสคาริโอตนะ ที่เขาเสียใจอย่างมากจนแขวนคอตาย ฉะนั้นเราต้องทำสิ่งตรงกันข้าม แม้เราจะเต็มไปด้วยปัญหานะคะพี่น้องความท้อแท้แต่เราก็ยังต้องขอบคุณพระเจ้าเสมอ นะ เช่นโยบนะคะพระธรรมโยบเนี่ยถ้าเราอ่านเราจะรู้ว่าโยบเนี่ยนะคะได้ถูกมารซาตานทดลองอย่าง นะคะ เรียกว่า ต้องทรหดอดทนกับความเชื่อมาก ดังนั้นเมื่อเราอธิษฐานนะคะเราจะต้องอดทนในการรอคอยคำตอบจากพระเจ้า และในเวลาเดียวกันนะคะและวิธีของการของวิธีการของพระองค์นั้นน่ะ พระเยซูสอนให้เราขอจนกว่าจะได้รับแสวงหาจนกว่าจะพบ และเคาะจนกว่าประตูจะเปิดให้ คำเหล่านี้นะคะเป็นการใช้แบบต่อเนื่อง เราต้องขอทุกวัน แสวงหาทุกวัน เคาะประตูพระเจ้าทุกวัน เพื่อแสดงถึงการกระทำอย่างต่อเนื่องไปจนกว่าเราจะได้รับคำตอบ ถ้าเรามีสิ่งใดที่เราปรารถนานะคะพี่น้องเราจะไม่เลิกลา เราจะไม่เลิกลาในการขอพระเจ้า ถึงได้มีการอธิษฐานตอนกลางวันเนี่ยนะคะ สิบโมงเช้าเนี่ย ทุกหัวข้อนะคะที่เราเขียนนั้นน่ะเราต้องการคำตอบ เราต้องการทุกข้อที่จะให้พระเจ้าทะลุทะลวงผ่านชีวิตของพี่น้องในคริสตจักร เราจึงต้องร่วมใจกันที่จะเข้ามาอธิษฐาน ขอให้พระเจ้าทะลุทะลวงนะคะในสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เราขอเพื่อคริสตจักรของพระเจ้าจะเติบโต เพื่อคนของพระเจ้านั้นจะได้รับการปลดปล่อยจากปัญหาหนี้สินความเจ็บป่วยความยากจน ปัญหาลูกหลานไม่เชื่อฟังปัญหาลูกหลานไม่เข้ามาหาพระเจ้าปัญหาลูกหลานออกไปในทางที่ผิด ทุกอย่างพี่น้องที่ไม่เชื่อไม่รับรับเชื่อแล้วไม่มาโบสถ์อะไรก็แล้วแต่ เราจึงอยากจะให้พี่น้องให้ความสำคัญในการอธิษฐาน เราจึงขอนะคะนักอธิษฐานวิงวอนที่จะเข้ามาร่วมใจกันอธิษฐานในทุกๆวัน ที่จะช่วยกันขับเคลื่อน สิ่งเหล่านี้ เพราะว่าพระบิดาผู้ทรงฟังอยู่นั้นน่ะต้องการความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรของพระองค์ เพื่อเราจะได้รับ พระพรเหล่านี้ นะคะฉะนั้นเราจึงอยากให้พี่น้องนะคะทุกคนให้เห็นความสำคัญในการอธิษฐาน แล้วก็แสวงหาสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ในมัทธิวบทที่เจ็ดนะคะข้อเจ็ดถึงข้อแปดบอกว่าจงขอก็คือ keep on asking แล้วจงได้จงหา keep on seeking แล้วจะพบก็คือจงเคาะ keep on knocking แล้วจะเปิดให้แก่พวกท่านเพราะทุกคนที่ขอก็จะได้และทุกคนที่แสวงหาก็จะพบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา พระเจ้าก็ยืนยันในสิ่งเหล่านี้ นะคะว่าเมื่อเราขอเราจะได้รับเมื่อเราแสวงหาเราจะพบ เมื่อเราต้องการปรารถนาพระองค์ก็จะเปิดให้เรา นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ทำไมพระคัมภีร์ถึงกลับไปกลับมา ค่ะ ฉะนั้น มีบางสิ่งบางอย่าง นะคะที่เราอธิษฐานไม่นานก็ได้รับคำตอบ เพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่มีคุณค่าที่สูง เมื่อสิ่งใดที่มีค่าสูงมาก เหมือนเราแสวงหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่นะคะพี่น้องเราจึงต้องอดทนในการอธิษฐานต่อพระเจ้า ในเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบสามบอกว่าอะไรเจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า เห็นไหมคะเราต้องแสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเรา ในสุภาษิตบทที่สองข้อสี่ถึงข้อห้าบอกว่าถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาเหมือนหาเงิน และเสาะหาเธออย่างขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ แล้วเจ้าจะเข้าใจถึงความยำเกรงพระยาเวห์และพบความรู้ของพระเจ้า เสาะหาเธออย่าง ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่พี่น้อง เมื่อไม่กี่ปีจะว่าไม่กี่ปีก็ก็หลายปีพอสมควรนะคะก็หลายปีแล้วนะที่มีข่าวนึงออกมาว่ามีคนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะใช้เงินลงทุนมากมายมหาศาลใช้แมคโคร ไปขุดทองกันบอกว่ามีขุมทรัพย์ตั้งแต่สมัยที่สร้าง นะสะพาน แม่น้ำแควที่กาญจนบุรี เขาก็ระดมทุนกันใช้เงินมหาศาลหลายแสนหลายหมื่นหลายล้านบาทนะคะ ไปขุดไปขุดหาขุมทรัพย์ จริงๆมันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นเองพี่น้อง สุดท้ายเขาขุดไปหลายวัน ลงทุนไปทั้งแมคโครทั้งรถทั้งคนทั้งนักข่าวไปเตรียมรอ ก็ไม่พบอะไรเลย นะคะแต่ต้องใช้เวลาเห็นไหมคะ แต่เขาไม่พบอะไรเลย แต่การสำแดงของพระเจ้าเมื่อเราแสวงหา เราจะพบ ขอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะไม่ทราบว่าหลานเป็นอะไรทำไมร้องขนาดนี้แป๊บหนึ่งนะคะ